หนี้เกินรายได้ควรเริ่มยังไงคะหนี้เกินรายได้ควรเริ่มยังไงอันดับแรกหยุดจ่ายครับหยุดจ่ายตั้งสตินะครับให้ได้ก่อนนะครับหยุดจ่ายตั้งสติให้ได้ก่อนแล้วทุกหนี้อ่ะผมบอกว่าคุณต้องมาจัดลำดับความสำคัญของหนี้หนี้ไหนไม่สำคัญไม่ต้องจ่ายไปก่อน ไม่ต้องจ่ายไปก่อนจริงๆหนี้ที่ไม่สำคัญและจ่ายช้าที่สุดคือหนี้ <laughs> ญาติพี่น้องเอาจริงๆหนี้พ่อแม่หนี้เพื่อนฝูงอ่ะจ่ายที่หลังแต่ต้องจ่ายเขานะผมบอกเลยคุณต้องจ่ายเขานะถ้าคุณเป็นหนี้ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงคุณไม่จ่ายเขานี่คุณแย่มากเลยคุณเลวเลยผมพูดคำนี้เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังเดือดร้อนแล้วคุณไปเอาเงินเขามาแล้วคุณรู้อยู่แล้วคุณเอาเงินเขามาแล้วคุณก็จ่ายเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าเขาเรียกว่าอย่าเอาความทุกข์ของตัวเองไปให้คนอื่นนะคนอื่นเขาไม่เกี่ยวเขาอุตส่าห์ช่วยเรานะแต่เขาเขาอะเป็นหนี้ที่เราจะต้องจ่ายอันดับสุดท้าย <laughs> นะจ่ายหนี้อื่นก่อนหนี้ญาติพี่น้องหนี้เพื่อนฝูงต้องจ่ายผมบอกยังไงก็ต้องจ่ายแต่จ่ายอันดับสุดท้ายนะครับ